ชื่อเตียวค่ะ อายุ 50 ปี เปิดร้านอาหาร ชื่อร้านข้าวต้มกระดูกหมู อยู่ตรงถนนสุขุมวิท 71 ปวดเข่าข้างขวานะคะ และข้างซ้ายเนี่ยเป็นรองช้ำ ปวดเป็นพักๆแรกๆอ่ะ แล้วตอนหลังเนี่ยจะปวดมากขึ้นมากขึ้น ไปหาหมอ หมอก็ให้ยาแก้อักเสบ แก้ปวดมาทาน อาการไม่ดีขึ้นค่ะ นอนหลับไม่ได้เลย เพราะว่ามันจี๊ดในกระดูก แล้วเวลาเดินขึ้นบันไดเนี่ย ต้องไต่ราวบันไดเพื่อพยุงตัวเองขึ้นน่ะ ทรมานมากนะคะ พอยาหมดแล้วก็เลยไปปรึกษาคุณหมอใหม่ คุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นเข่าเสื่อม แนะนำให้ลดน้ำหนักและทานแคลเซียมเสริมค่ะ คนที่แนะนำเตียวเนี่ยเขายังเล่าให้เตียวฟังว่าแคลเซียมกับโปรจอยคู่นี้มันเป็นของร้านก๋วยเตี๋ยวที่เยาวราช ทานไปประมาณ 2 อาทิตย์กว่า อาการเตียวดีขึ้น อาการที่ปวดทั้งรองช้ำทั้งเข่าเตียวหายจำได้ว่าตอนนั้นเดือนมีนาคม เขาคิชกูฏเปิดอยู่ เตียวรีบขึ้นไปกราบสักการะ เพราะว่าหมอวินิจฉัยว่าเราเข่าเสื่อมแล้ว กลัวจะไม่มีโอกาสได้ขึ้นเขา พอมันอาการดีขึ้น เราก็รีบชิงช่วงชิงไปขึ้นก่อนเลย เตียวสามารถขึ้นเขาและลงเขาได้โดยไม่ปวดเข่าและไม่เจ็บรองช้ำเลยอ่ะ ดีใจที่ได้รู้จัก UNC ถ้าไม่ได้รู้จัก UNC นะป่านนี้ยังคงต้องทานยาเคมี คงจะหนักๆขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วชีวิตคุณภาพชีวิตก็ไม่รู้จะเป็นยังไง มันไม่เหมือนแคลเซียมทั่วไปจริงๆ อยากแนะนำให้ได้ทานกันค่ะ แคลเซียมหนึ่งเดียวในเอเชีย หนึ่งเดียวในใจเตียว
ถ้าถามเจี๊ยบเหรอเจี๊ยบตื่นเต้นมากเพราะเตียวเขาปวดมากเราอยู่บ้านเดียวกันไงคะถึงขนาดเวลาขึ้นบันไดอะค่ะต้องสาวบันไดขึ้นเลยเพราะปวดขนาดนั้นแล้วอยู่ดีๆอะเตียวก็บอกว่าเจ๊เจี๊ยบเตียวจะไปขึ้นเขาคิชกูฏเตียวก็เฮ้ยขนลุกตกใจมากอะไรอะขนาดเดินขึ้นบันไดยังไม่ได้เลยไปเขาคิชกูฏเธอรู้ไหมว่าขึ้นไปกราบนมัสการข้างบนเนี่ยลำบากขนาดไหนนะไม่มีทางช่วยเลยแต่เขาขึ้นไปได้เขากลับลงมาเจี๊ยบก็บอกว่าเตียวไหนมาเล่าให้เจ๊ฟังเดี๋ยวไปได้ยังไงเห็นเธอยังเดินบันไดไม่ได้อยู่เลยบอกเจ๊เจี๊ยบเตียวนะ อัศจรรย์มากเลยเตียวไปเจอ UNC แคลเซียมตัวนี้ แล้วเขาก็บอกเจี๊ยบบอกว่าเจ๊เจี๊ยบเตียวกินตัวนี้นะผลิตภัณฑ์แคลเซียมกับโปรจอยแล้วเตียวดีขึ้นตอนนี้อาหารของ UNC อ่ะวางอยู่บนโต๊ะนะคะทุกคนที่ทานข้าวเสร็จทุกคนรู้เลยว่านี่จะต้องทานหลังจากทานอาหารทุกครั้งนะคะมื้อเช้าของทุกวันเลยนะคะว่าเป็นอาหารเสริมสามัญประจำบ้านของบ้านเจี๊ยบไปแล้วนะคะเจี๊ยบอยากแนะนำมากๆเลยนะคะเพราะว่าทานแล้วเห็นผลนะคะ